โอ้โหรอดไหมธงรอดไหม ว้าธงไม่รอด ทางใหม่ครับยังไม่อยู่ตัวเท่าไหร่ เหยียบหน่อยธงเหยียบหน่อย โอ้โหสับร่องตรงนั้นเลยนะ โอ้ เหยียบแรงๆหน่อย เหยียบ เออ เออ แบบนั้นดิ เหยียบให้มันรอดเลยใหญ่ โอ้โห ดินเปียกครับ นะปิดประตูไว้ รอดไหมมาดูคันนี้สิ เมืองตะลุงผักสด บักอาม เหยียบอีกโอ้เหยียบเบาแท้ ไม่รอดหรอกเหยียบขนาดนี้ นานมาแล้ว เหยียบเลยเหยียบให้มันหลุดไปเลยอ่ะ อย่าไปทำเล่น เหยียบให้มันขึ้นไหวก่อนแล้วค่อยผ่อนคันเร่ง เหยียบอีก ไม่รอดไม่รอด เอ๊ะทำไมมันเหยียบน้อยจังเลย เหยียบเลย ฟังดูก็รู้แล้วว่าเหยียบเบาครับ กดไปเลยกดใส่ไปเลย เออนั่นละ เออเกือบ ต้องเจอคันนี้ เจอคันนี้ถึงจะแรงครับ สุดจัด ดูเหมือนฝนจะตกแล้วครับฝนทำท่าจะมาแล้ว มืดมาอีกแล้วนน โอ้โหดินเปียกครับ หนักน่าดูเลย อ๋อ ไป รอบเดียวไหวไหม เนี่ยเหยียบอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะอยู่ได้บ่ ได้นะ ตรงบ้านเด้อ ไอ้ที่เราเท70รถอ่ะ เทข้างบนอ่ะเอาไปปูหน้า ไม่รู้แล้ว ฮัลโหล ครับ
ไอ้เขาว่าจะไป
โอ้มันต้องไปดูก่อนครับมันไม่รู้ว่ามันไกลแค่ไหน นี่ไอ้เพิ่นมาหาผมอยู่บ้านนี่แม่อยู่บ่อนี่แม่ เนี่ยผมอยู่นี่แหละอยู่ตรงรถนี่แหละที่ขุดน่ะ โอ้โห หนักเอาเรื่องเลยนะนี่ ดินเปียก ขึ้นไม่ไหว เหยียบลูกพี่เหยียบเหยียบ เหยียบอีก ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด โอ้โหรอดเว้ยรอดเว้ย โอ้แรงแรง โอ้โห โอ้ หนักเอาเรื่องเลยครับ
อยากได้จัก คิดว่า จัก3 รถก่อนถ้ามันบ่ถ้าว่ามันเห็นแต่ใส่หลายผมก็สิใส่หลายนะ
มันเทได้มันต้องใส่รถไถปะ
ใส่รถไถก็ดีแล้ว ใส่รถไถเกตพร้อมไอ้เกตปรับพื้นที่พร้อมก็ดีเลย
บ่พูดถึงมันไปเทกองไหนบ่
ผมว่า น่าจะได้อยู่เทกองก็ได้แต่ว่า มันก็บ่คือรถไถจังว่าน่ะถ้ามัน ไป
รถไถมันอยู่นี่มันบ่ว่างไปให้ดอก
ผมมื้อใดว่างก็ได้ผมบ่ได้ด่วนดอกเพราะว่า ไอ้ทางน่ะผมเข้าข้างอื่นอยู่ตอนนี้นะเพราะว่าเขาไปเอายางนะ
ครับ มาดูไอ้ฮิงกันหน่อยจะขึ้นไหวไหม เดี๋ยวผมจะขับรถปิกอัพเข้าไปตรงนั้นแหละจะไปเติมน้ำมันครับ รอดไม่รอดรอดไม่รอด ไม่น่ารอด โอ้ไวเฉยเว้ย เอ้ยไปเทไหน ฮะ
เที่ยวเมื่อกี้ไปเทดูดิ
เทตรงไหน
ไอ้ ร้านสมุด
นี่เขาให้ไปเทนี่
ไม่เมื่อกี้ผม
บ้านครูประเวศอ่ะ ไปเทบ้านครูประเวศ
มาจากบ้าน
เออ เทข้างบนนั่นแหละ เสียบอยพุ่งเหลาเย็บ พอเบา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 ผ่อนผ่อน เบาเบา ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้สบายแข็งโป้งเลย
นี่
ครับไม่มียุบเลย
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปเก็บงานก่อนเที่ยวนึง
ตรงไหน
ของนายกขวัญอะไร
จะไม่
ว่าแต่นนไปลงเลย
เผา มานั่งดูอะไรกันอ่ะ ฮะ หมดหมดหมด หมด นาน โอ้ย ถอยถอยถอย เหยียบแรงๆหน่อยอาม ไปทางนู้นดีกว่า <laughs> เอาโอ้ไปทางนู้น ไปนู่น <laughs> ไปนู่นเฉยเลยครับ นู่นไปทางนู่นเลย โอ้จานชูได้อะไรมานะ โตไม้ แปลกรถคันนั้นทำไมมันขึ้นไม่ไหววะ210ทำไมมันขึ้นไม่ไหวผมก็งึดคือกัน โอ้หน้าดินสวยเลยครับ อ้าวรอดไหมรอดไหมอ้าว ไม่ตายอยู่นู่นอีก นี่เสือป่าจระเข้ ครับ ฮะ ดันเกลียออกข้างหน่อยอ่ะ เกลียออกข้างๆอ่ะ ฮะ เอาแค่ตรงนั้นแหละ slope ลงเลยอ่ะ มันขาดอีกเที่ยวหนึ่ง slope แถวนั้นเลยอ่ะ ดันมาก็ได้ slope มา ตัดออก ตัดออกประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ อยากอัดกองไว้ก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ ครับ อ๋อไอ้นั่นนี่เสือปะจระเข้แล้ว สองรอบแล้วไม่รอดเลย โอ้ ถอยถอย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ โอ้ เกือบไม่รอด โอ้ อาม เอ๊210ทำไมไม่ไหวเฮ้อ210มั้ยน่ะ มาดูร็อกกี้คันนี้ครับจะขึ้นรอดไหม พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวขึ้นไม่รอดนะเอง นี่มาขึ้นรอดไหม ฮะ เอามาดูเอา รอดไหม ไม่น่ารอดหรอก ไม่รอด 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 นาน เอาไหมโอ้ ไม่รอด <laughs> ดินมันเปียกมันหนัก ถอยถอย เหยียบต่อเหยียบ ไม่ไหวล้อมันลื่น ลื่น โอ้ยไปทางโน้น เอาไหมเอา ไม่ยอมครับ หัวปีนร่องยิงแต่แล้วเลยแหละนี่ ดินมันปลิ้นเห็นไหม ดู ไม่รอดหรอก โอ้ ว้า ไปโน่นรอไปโน่น ไม่ยอมอีกนะ ว้า โอ้ เฮ้ย ไปนู่นเลย อย่า โอ้เกียร์สอง โอ้ <laughs> โอ้ยสงสารรถเทแบบนี้ ตายตาย โอ้ ไปทางโน้นก็ไม่รอดอีกแล้ว บอบ เฮ้อ เฮ้อ <laughs> รอดไหมรอดไหม ไม่น่ารอดครับ พอเดี๋ยวไปดันให้ โอ้ทรมานรถครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม